สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูหลนเต้าเจี้ยว ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อย หลนเต้าเจี้ยวไม่เสียง่าย สามารถเอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้กำไรเยอะนะคะสำหรับหลนเต้าเจี้ยว เข้าไปรับชมเคล็ดลับในการทำกันได้เลยค่ะก่อนอื่นแม่ลุงก็จะนำหอมแดงมาซอยเตรียมไว้ อย่าซอยบางหรือว่าหนาไปนะคะทุกคนซอยให้พอดีพอดีแม่ลุงจะใช้สักประมาณ 3-4 หัวนะคะ อยู่ที่ว่าหัวเล็กหรือว่าหัวใหญ่ หรือว่าเอาตามชอบได้เลยค่ะพริกชี้ฟ้าแม่ลุงใช้2สีเลยนะคะ ก็จะมีสีเขียวกับสีแดง หรือถ้าเพื่อนๆมีพริกสีอื่นก็เอาตามชอบเลยนะคะ ถ้าไม่มีพริกชี้ฟ้าจะใช้เป็นพริกหยวกก็ได้ จะหั่นเฉียงหรือว่าหั่นขวางก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยค่ะ แต่พยายามอย่าหั่นบางไปนะคะแม่ลุงจะหั่นเตรียมไว้สีละ2เม็ดแยกในส่วนของเนื้อเต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำเต้าเจี้ยวออกจากกัน ในส่วนของน้ำเต้าเจี้ยวทิ้งได้เลย นำเนื้อเต้าเจี้ยวมาล้างให้สะอาดล้างหลายๆน้ำตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เพื่อลดความเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นของเต้าเจี้ยว ถ้าเพื่อนๆจะทำหลนเต้าเจี้ยวขายแนะนำว่าให้ใช้เป็นเต้าเจี้ยวแบบนี้เต้าเจี้ยวเม็ดแบบนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ตามตลาดสดก็มีขายเยอะเลยค่ะแม่ลุงซื้อมาถุงละ20 บาท อันนี้ 500 กรัมนะคะ ถ้าเราใช้เต้าเจี้ยวแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้หลนเต้าเจี้ยวดูได้เยอะ ได้เนื้อที่เยอะ แล้วก็ทำให้ได้กำไรค่ะ ตำเต้าเจี้ยวให้ละเอียดหรือว่าเอาแค่พอหยาบก็ได้แม่ลุงจะไม่ให้ละเอียดไปนะ จะเอาแค่พอหยาบ หรือถ้าไม่อยากตำสามารถนำไปปั่นได้ ขั้นตอนในการทำแม่ลุงจะค่อยๆใส่กะทินะคะ จะไม่ใส่ลงไปทีเดียว จากนี้ใส่หมูสับ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าไม่กลัวเปลืองก็ใส่เยอะๆได้เลย ผัดหมูให้สุก พอหมูเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่เนื้อเต้าเจี้ยวที่เราตำไว้ลงไป เต้าเจี้ยวเวลาเราตำแล้วนะคะ สีก็จะเหลืองนวลสวยมากๆ เวลาผัดออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้หลนเต้าเจี้ยวมีสีที่สวยแล้วก็ดูน่ากิน ผัดเต้าเจี้ยวให้สุกแล้วก็ออกกลิ่นหอมดีซะก่อน ใส่น้ำล้างครกลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้หลนเต้าเจี้ยวเนี่ยไม่เข้มข้น ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บ วิธีการปรุงขึ้นอยู่กับรสชาติของเต้าเจี้ยวด้วยนะว่าเค็มมากเค็มน้อย เพราะฉะนั้นจะต้องเน้นชิมนะคะ ตามด้วยเกลือแกง ผงชูรสเพื่อเพิ่มความนัว ถ้าไม่กินไม่ต้องใส่ น้ำปลาเล็กน้อยก่อน อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะแก้ยาก ต้องรอชิมรสชาติดูก่อน ตามด้วยน้ำมะขามเปียก จากนี้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ส่วนนี้แม่ลุงก็จะใส่น้ำเต้าเจี้ยวลงไปด้วยนะ เต้าเจี้ยวที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเค็ม อย่าเน้นน้ำปลาหรือว่าเกลือมากจนเกินไป ให้เน้นใช้เป็นน้ำเต้าเจี้ยวนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เคล็ดลับความเข้มข้นนะคะแม่ลุงจะใส่ไข่ไก่ลงไป1ฟองผสมกับกะทิที่เหลือ อันนี้เป็นกะทิที่เหลือนะคะ ที่แม่ลุงเทยังไม่หมดเนาะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นหัวกะทินะคะ ถ้าเราคั้นเอง ถ้าไม่ได้คั้นเองก็ใช้เป็นกะทิกล่อง ตีไข่ให้เข้ากันกับกะทิให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย พอตีได้เข้ากันดีแล้วก็ค่อยๆใส่ค่อยๆคนค่ะ ต้องรีบคนด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นไข่จะจับตัวกันเป็นก้อน วิธีนี้ก็จะช่วยให้หลนเต้าเจี้ยวของเรามีความมันมากยิ่งขึ้น ข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ คนทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้วชิมรสชาติได้ตามชอบ พอได้รสชาติแล้วนะคะ ก็ใส่หอมแดงลงไป รอให้หอมแดงสุกซะหน่อยนะคะ รอให้เขาออกกลิ่นดีซะก่อน เราก็ได้ในส่วนของหลนเต้าเจี้ยวแล้วค่ะ ในส่วนของพริกแม่ลุงจะยังไม่ใส่นะ ถ้าเราทำกินเองใส่ลงไปตอนนี้ได้เลย จากนี้เราจะพักในส่วนของหลนเต้าเจี้ยวไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปลวกในส่วนของพริก ต้มน้ำให้เดือดจัดนะคะ ใส่เกลือแกงลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ ที่เราหั่นไว้ พอใส่ลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาเลยไม่ต้องลวกนาน ที่ต้องนำพริกมาลวกก่อนนะคะ ก็เพื่อให้ได้พริกที่ สีสวยมากยิ่งขึ้น สีพริกจะสดมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ทำให้น้ำพริกไม่เสียได้ง่าย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหลนเต้าเจี้ยว สูตรนี้เข้มข้นหอมมันอร่อยนะคะ ทานคู่กับผักนี่เพลินเลยล่ะค่ะ ข้าวหมดหม้อไม่รู้ตัวเลยนะคะ หรือว่าเราจะทำขายก็ ขายในชุดราคา 25 35 หรือว่า 40 บาทก็ได้อยู่ที่ว่าเราทำ ชุดเล็กหรือว่าชุดใหญ่ ยิ่งขายคู่กับผักนะคะ ยิ่งออกง่าย ถ้าคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ